การให้เหตุผลโดยอ้างถึงคนส่วนใหญ่ปฏิบัติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ผู้พูดรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ถูกต้อง แต่กลับอ้างถึงผู้อื่นที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องเหมือนกัน เพื่อเป็นเหตุผลให้ตนเองไม่จำเป็นต้องปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง หากเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผล ชายที่ขี่รถจะต้องใส่หมวกกันน็อก เนื่องจากเป็นสิ่งที่ผู้คนส่วนมากทำ และยังเป็นสิ่งที่ถูกต้องอีกด้วย ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น คือการได้รับอุบัติเหตุ หรือทำให้ผู้อื่นได้รับอุบัติเหตุ